ทิงเจอร์ไอโอดีน
อ้าว แหม
โอ้ ก็บอกเลยว่าทิงเจอร์ไอโอดีน
แล้ว
<laughs> เลยตาย ข้อต่อไป ทำไมมีโค้กอยู่สามขวด กินแต่สองขวด เหลือกี่ขวด เหลือหนึ่งขวด ผิด เหลือเท่าไหร่ เหลือสามขวด เพราะกินแต่โค้กไม่ได้กินขวด
อ้าว
ผมถามว่าเหลือกี่ขวด
แล้ว
ข้อต่อไป ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำใครเหม็นหวา ห้องน้ำชาย ใช่ว่าคนชายเราเมากินเหล้าก็เลยลำตึงเยี่ยว จับก็เลยว่าไอ้เมาเลย เวอยู่บนหนองเพื่อน มึงกูบอกเลยมา พอกูชี้ไปห้องน้ำหญิง รังปีบเลยดิ รังรู้เหม็น
อ้าว แล้วกัน
โอ้โห เหม็น วูแมน ไอ้นั่นว่าแปลว่าคนหญิง เข้าใจผิด ไม่รู้ ข้อต่อไป ตามมา สองหัวสี่ขา ตานับไม่ถ้วนด้วยได้ งูเข้าเขียดเข้าในไร่สับปะรด ถูกไหมหนูนุ้ย จับ จับเพื่อสองหัวสี่ขา ตานับไม่ถ้วน สองหัวคือหัวงูกับหัวเขียด สี่ขาคือขาเขียด ตานับไม่ถ้วนคือตาสับปะรดหรือตาหนัด ผิด เลยได้สองหัวสี่ขาตานับไม่ถ้วน สองหัวสี่ขาตานับไม่ถ้วน สองหัวคือหัวมัน สี่ขาคือขาผัวกับขาเมีย ผัวกับเมียต้มหัวมันนั่งกินกัน และที่ตานับไม่ถ้วนนัวตายเลย นั่งกินกันบนกองอวน อวนของไอ้เฒ่านะปอนตา
เปรตกัน
โอ้ย หลุดคากองอวนเลย ถ้ามือเหลา สองปีกสี่ขา มือ 20 พร้า ตานับไม่สึก อะไรพี่เท่ง สองปีกสี่ขา มือ 20 พร้า ตานับไม่สึก สองปีกสี่ขา สองปีกคือไก่ สี่ขาคือขาไก่กับขาคน มือ 20 พร้านู้ ไอ้ยะ มือนั้นในกององคุลิมาล หยิกไก่เข้าไปอันนั้น มือ 20 พร้า องคุลิมาลแขวน ไอ้อันเป็นนิ้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เป็นมือ มือ 20 พร้าคือมือ 20 อัน มือ 20 ข้าง แต่เลย ทศกัณฐ์เก้ไก่ หาบยานัดไปตามเก่ง
ปี
หลุดคานั่งบนกองอวน ข้อต่อไป สองข้อนี้สองข้อสุดท้าย สองข้อสุดท้ายแล้ว สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่100 บาทนายหนูนุ้ยก็ยืม50 บาทอยากจะบอกเรื่องแต่ไร เหลือ50ผิด เหลือแต่เหลือร้อยหัวใจกูว่ายืม หอยแก้มือ สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่100นายหนูนุ้ยก็ยืม50 บาทอยากจะบอกเหลือเท่าไร เหลือ100เพราะนายเท่งไม่ยืมผิด กูให้ยืมเหลือ50กูไม่ยืม เหลือ100โตกันนั้น